โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟ NewZ นะครับทุกคนหรือ WarZ เซิร์ฟแท้นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟ NewZ เซิร์ฟแท้ใน Steam นะครับก็วันเนี้ยตามที่คลิปน่าจะพอทราบอยู่แล้ว คือวันเนี้ยผมจะมาลุยในโหมด Survival นะครับทุกคน เออ ถ้าถามว่าคือโหมดอะไร บางคนอาจจะรู้จัก หรือบางคนอาจจะไม่รู้จัก ต้องบอกว่าโหมดเนี้ยมีมานานมากนะครับ นานโขมากๆแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ซึ่งถ้าถามว่าโหมดนี้คือโหมดอะไร มันเป็นโหมดก็ตามชื่อเลยครับ เอาตัวรอด ซึ่งเอาง่ายๆคือโหมดเนี้ยของจะหายากกว่าโหมด NewZ ปกติ ก็เอาง่ายๆคือของหายากพอๆเซิร์ฟแท้เลย เผลอๆบางทีเนี่ยอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำนะครับทุกคน ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเล่นเลยครับ ก็เผอิญนะครับไปเห็นช่องพี่คนหนึ่งเขาเล่น คือพี่ ทู อี ทู เนี่ยเขาเล่นจริงแบบเอ้ยอยากไปลองดู ไม่คิดว่าจะมีคนเล่นนะครับทุกคนนี่ถ้าโหมด Survival นะครับมากดตรงนี้ส่วนปกติของเราเนี่ยจะกดตรงนี้นะครับที่แบบว่าของ drop ไปเยอะสไลด์ drop ง่ายๆแต่อันนี้คือ Survival นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยลองมาก่อนแต่เคยเห็นมันมานานแล้วแหละตอนที่มาแรกก็เห็นอยู่แต่ไม่ลองเล่น รู้สึกว่าของมันจะ drop ยากมากๆเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูแล้วว่ามันจะยากแค่ไหนอันนี้เห็นไหมทุกคนเพิ่งสร้างกันเลยครับตัวละครศูนย์ time ศูนย์ทุกอย่างศูนย์ อี พี ศูนย์ทุกอย่างเลยครับไม่มี อี พี เลยนะครับก็เดี๋ยวจะไปลองเลยดีกว่าว่ามันจะยากจริงหรือเปล่าดูดิว่ามีคนปะทุกคนตอนนี้คือประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับโอ้โหไปคนเยอะเลยกลัวที่ไหนครับเพราะว่าอยากเจอความลำบากใน NewZ หน่อยเพราะปกติ NewZ เนี่ยมันก็ปืนมันคือหากันง่ายอ่ะคือยิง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 อย่างเดียวแบบเออแต่ฮ่องกงคนเล่นเยอะอยู่นะ Survival ไม่คิดว่าจะเยอะปกติคนจะเล่นโหมดปกติใช่ไหมล่ะแล้วก็โหมด พี วี พี สิบยี่สิบคนแล้วก็โหมดธรรมดาก็ประมาณนั่นแหละสามสี่สี่ห้าเซิร์ฟรวมกันก็สามสี่สิบคนแต่พอมาเซิร์ฟนี้เออยังมีคนแบ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้ว่ะผมไม่รู้ว่าของในเซิร์ฟเนี้ยมันขายได้หรือเปล่ามันมีราคาหรือเปล่านะในโหมดไอ Survival เนี่ยแต่ปกติอะโหมดปกติมีอยู่แล้วนะเพราะว่าซื้อไปเล่น พี วี พี กันแต่โหมดเนี้ยไม่รู้จะมีราคาหรือเปล่าถามเฉยๆนะแต่ผมไม่ได้เอาไปขายหรอกนะครับเพราะของมันหายากกว่าปกติไงใช่ไหมมันก็ต้องมีราคาพัฒนาขายแต่ไม่รู้ว่าจะมีเขาขายหรือเปล่าของวงในอะอันนี้ของเพิ่งสร้างมาโหเกิดมาอย่างนี้เลยแล้วเกิดมาเมืองไหนนะครับเนี่ยแต่มีแคนยึดอยู่นะครับเนี่ยโหเกิดมาเมืองโคตรเหี้ยเลยพี่น้องเมืองใกล้ผมสุดนี่จะเป็นเมืองอะไรเนี่ยต้องเป็นเมืองนี้นะครับซื้อของได้ไม่ได้นะเพราะไม่มีพรีเมียมไม่ใช่ซื้อพรีเมียมนะครับโหแล้วผมต้องไปเมืองบนนะฟอสตี้นะฮะฟอสตี้เมืองโปรดของสายเซิร์ฟเถื่อนอย่างเรานะครับเมืองโปรดเมืองโปรดเดี๋ยวขอ skin ดิไปฉายเบียนเดียวเดี๋ยวผมจะทำการไปฟาร์มเมืองฟอสตี้นะครับแล้วก็ดูก่อนถ้ามีรถอย่างก็อาจจะไปเมืองใหญ่เลยนอลาดแต่ที่บอกว่าเออมันอาจจะยากตรงที่แบบอย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีนะครับของ drop ง่ายๆพอถ้าเจอบอสมาเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวไปนะทุกคนแต่คนเยอะกว่าที่คิดก็คือคักเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะมีคนด้วยซ้ำหมดเนี่ยดูดิมีชื่ออะไรอะหลีสีหลีอะไรอะหลีหรือสีเนี่ยสีโฮเด <laughs> ชื่อเฮี้ยมาก อะไรอีแนนซี่เหรอสี่โฮเดอีแนนซี่ส่งๆแล้วมาด้วยกันแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยนะครับชื่อไทยหาเอ๋ยเวลหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่า เขาเล่นกันนี่คือเขาหาเล่นบ้างนะครับแต่ผมอยากจะมาลองดูเพราะว่าเออเขาเล่นกันแล้วอยากเล่นบ้างนะครับเออ ดูแล้วน่าน่าสนใจนะครับทุกคนแต่อันนี้คือวิ่งยาวครับเพราะว่าเราไม่มีรถนะครับ แม่งเซิร์ฟเวอร์ของแท้เลยว่ะเพราะปกติทั้งหมดปกติเราเนี่ยไม่มีรถใช่ไหมเราก็ยังมีป้ายรถเมล์หรือกดซื้อของเอารถเข้ามาแต่หมดเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีรถแบบว่าให้ซื้อให้ครับ เหมือนหมดอื่นหรือเปล่านะครับ จะได้เหมือนกลับมาสู่เหย้าเลยเพราะว่า คือ feel เซิร์ฟแท้อะที่ระบบล้ำอะเอาง่ายๆ เซิร์ฟแท้ไทยอะแต่แบบว่าระบบจะล้ำหน่อยเพราะที่ ยู ซี นี่คือเป็นเซิร์ฟที่ระบบล้ำสุดๆแล้วนะครับ ใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดใน Steam ได้นะครับเป็นเซิร์ฟแท้ใน Steam นะครับทุกคน แต่นี่คือจะบอกเลยว่า เหนื่อยเร็วมาก เพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ เริ่มกันยาวๆ ผมว่าคลิปฟาร์ม Survival เนี่ยไม่น่าจบที่คลิปนี้น่าจะมีหลาย อี พี เพราะว่าผมน่าจะเอาให้อย่างน้อยคือ อี พี มันต้องเยอะๆหน่อยอะ แต่ นิว ซี จะให้ถามว่าให้ อี พี ตันเลยไหมก็ยากครับ อี พี นิว ซี เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะตันง่ายเพราะว่า skill มีแค่นั้นแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยแม่งเพิ่มมาแยกย่อยยิบยับเยอะมาก อี พี นะครับ skill ยังไม่เต็มเลยขนาดเซิร์ฟหลักกูแทบไม่เต็มเลย <laughs> เพราะเพราะตั้งแต่เซิร์ฟหลัก skill ผมเต็มเนี่ยผมก็ไม่ได้ฟาร์มอีกเลยเว้ยเล่นแต่ Battle Royale ลงแรงนะครับจนหลังๆเพิ่งจะมารู้ว่าอ๋อแม่งเพิ่ม skill ใหม่มาเต็มเลยนะครับ skill แบบโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้ก็คือลองมาหมดเซิร์ฟเวอร์หน่อยครับดูว่ามันจะ ตรงจุดตรงใจตรงเป้าหรือเปล่านะครับ แต่ clan นี้มันเท่ดีว่ะ clan จี ดับเบิลยู เอ็ม ป่ะ คือมันเท่จังอะสัญลักษณ์ clan มันตั้งได้ยาวขนาดนี้เลยวะชื่อย่อเนี่ยโอ้โหเฟี้ยวเกิน เดี๋ยวนี้เขาตั้งชื่อย่อได้ขนาดนี้เลยเหรอ กี่อักษรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดป่ะเจ็ดอักษรใช่ไหมผมรับถูกใช่ไหม โหถ้าเป็นเซิร์ฟปกติของเราที่เล่นทุกคนกันทั่วไปเซิร์ฟไทยอะทุกคนเขาจะให้ตั้งได้แค่เท่าไหร่วะอ่าสี่ตัวใช่ไหมชื่อย่อ ที่มันจะโชว์หน้าชื่อสี่ตัว แต่ของไทยมัน เออไม่รู้ว่ะ โหตอนนี้มาถึงแล้วนะครับคือถึงเมืองแล้วนะแต่ยังคำว่าถึงยังไม่ได้เพราะไม่ถึงดีวิ่งยังไม่ออกนะครับตอนนี้ แต่ผมคิดว่าเมืองเนี้ยไม่น่ามีใครฟาร์มหรอกว่ะเอาตรงเลยนะเมืองเนี้ยไม่น่ามีใครฟาร์มว่ะ มาถึงละทุกคนจังหวะนี้ขออนุญาตเลย ลุยครับผีตัวแรก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเชื่อแล้วว่าเซิร์ฟเวอร์ของจริงเฮียปกติผีต้อง drop ของแล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่ drop นะครับเนี่ยท่านผู้ชม ไฟป่ะเนี่ย นี่มัน ไฟปลาล่อผีป่ะเนี่ย เหมือนกูจะเป็นเด็กน้อยหัดเล่นเลยว่ะตอนนี้ฮัลโหล มีของไหมครับพี่ โอ้แต่หมดนี้มี airdrop เหมือนกันนะครับเนี่ย airdrop แต่ใครจะไปไป airdrop ไม่ไป ของหายากจริง ปกตินี่คือต้องมี drop มานะ ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหกชิ้นนะเผื่อจะเจอ snipe ด้วยทุกคน แต่นี่คือ สมคำล่ำลือว่ะ โหมดเซิร์ฟเวอร์ของแท้ เราเขียนไว้ว่าคลาสสิกนะครับ อาจจะเหมือน WarZ Steam เมื่อก่อนอะที่มันเป็นเซิร์ฟแรกแหละ ก่อนที่จะเป็นเซิร์ฟแท้เซิร์ฟไทยอะทุกคน ใครใครใครเล่นนะ WarZ เก่าๆเลยอะ ยุคพี่แทนพี่กีนอะซึ่งผมก็ไม่ทันเหมือนกัน สมัยไม่มีคอม น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยผมว่านะ feel นั้นเลย คงไม่มีใครมาอยู่เมืองนี้หรอกนะ ถ้ามีก็คือ มึงฆ่ากูเถอะ เอาง่าย โอ้ทุกคน กว่าจะเจอมีดสักอันหนึ่งกระสุนจะพอไหมเนี่ย เราต้องหามีดให้เจอหนึ่งนะครับ แม่นคือ มีเหลืองแน่นอนนะครับ แต่ทุกเมืองมี clan ยึดไปหมดเลยนะครับถ้าเรียกกูมาแล้วกูโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวยึดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้สร้าง clan ไว้ ตัวนี้ผมไม่ได้สร้าง clan ไว้นะครับ เอาละข้างหน้า เหมือนพอเห็นอาวุธ drop แล้วนะครับ โอ้โห กว่าจะชิ้นแรก ที่ drop ยากอย่างเงี้ย แต่คือ drop ทีก็ drop ซะเยอะเลย แต่ drop เยอะนี่คือ ถามว่ามีประโยชน์หรือเปล่า ก็ไม่นะครับ ของกำกำเลยเนี่ย พกไฮเหว นี่ผมเล็งเหมือนเด็กเล่นหมายความว่าผมต้องประหยัดกระสุนนะ คือกระสุนมัน เหี้ยได้ feel จะจัดอะ แม่เอาตัวมันลำบากกันแท้กู โอ้ยปืนหลักกระบอกแรก ขอบคุณนะ น้ำหนักเต็มอ๋อช่องเต็มโทษทีขอไปครับขอโทษขอโทษที่ไวๆครับ นึกว่าน้ำหนักเต็มจะบ้า โอ้ night vision ชิ้นแรก เครื่องแต่งกายชิ้นแรกในเซิร์ฟนี้นะฮะโอ้ยใครเจออะไรอะ flash hide ซ่อนแสงโอ้ช่องกูยังไม่พอเลย เว้นให้กูเถอะ ขอไม่เก็บอะไรนะเพราะช่องมัน ช่องมันเต็มอะเออ กระเป๋าสักอันยังไม่เจอเลย ผีมันวิ่งปกติใช่ไหม มึงไม่ได้ไล่ใครใช่ไหม โอเคไอ้เหี้ย ผมยังคิดอยู่เลยว่าเมืองอย่างนี้ไม่น่าไม่น่ามีคนหรอก แต่ถ้าจะไม่ผิดนะเมืองนี้ปกติอะ มันจะไม่มีบอสนะครับแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ NewZ เนี่ยมันจะมีบอสหรือเปล่านะแต่ถ้าทำเหมือนเซิร์ฟเซิร์ฟสมัยก่อนแต่ก่อนเลยคลาสสิกเนี่ยจะไม่มีบอสนะครับเมืองนี้ไม่มีบอส drop นะ บอส drop บอสเกิดเออแหละเหมือนกันนะครับความหมาย วัคซีน เฮีย กระเป๋าสบายไม่มีเลยทุกคน กินน้ำเนี่ยประทังชีวิตนะครับ นี่กิน energy drink แล้วเนี่ยทุกคนเพิ่มเพิ่มหลอดวิ่งปะ แทบไม่เพิ่มเลยปะเนี่ยโหล โอ้โห ผมว่าผมยังไม่เข้าตึกนะเพราะตึกฟอร์ตี้นี่ หลายชั้นนะฮะเดี๋ยวลองเอาที่มันหาของง่ายๆก่อน ชิ้นกูเข้า market โอ้เจอแล้วครับมาเจเต้มาเจเต้ต่อไปเลยไฟฉายต่อไปเลยมันจำเป็นนะครับ มี vision อยู่นะครับมา กว่าเจอของที่ดีนะเดี๋ยวทิ้งพกไปเลยถือปืนกลหลักไว้เพื่อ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 บังเอิญมันเจอจริงๆอ่ะเจอคนนะ เพื่อบังเอิญมันเจอนะ มาแต่มีมีดก็คือไม่ต้องกลัวนะครับ อุ้ยเสียงที่คอผมแจ้งเตือน อะไรไม่รู้ช่างมันนะครับ อย่าบอกว่าต้องฟันหัวเหมือนกันนะหมวดนี้คือ เดี๋ยวผมทดลองดูทีนะว่าฟันมันฟันตัวไม่ได้จริงๆใช่ไหมหมวดนี้เดี๋ยวขอปิดเสียง Discord แป๊บนึงนะครับ ผมว่านะ โอเค คลาสสิกจริงนะฮะ ก็คือโหมดนี้ไม่สามารถฟันตัวได้นะเพราะปกติ NewZ เนี่ยเซิร์ฟทั่วไปหรือเซิร์ฟ Battle Royale เนี่ยเราสามารถฟันตัวได้นะครับสี่สองเมื่อก่อนสองทีถ้ามีแรงๆก็สองทีแหละแต่ถ้ามีเบาๆก็สี่ห้าทีฟันตัวตายนะแต่คือโหมดนี้คือเหมือนเซิร์ฟเราทุกอย่างนะเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์แบบว่าย้อนยุคอะคลาสสิกอะเอาง่ายๆคือต้องฟันหัวนะครับอ้าวออกไปคนนึงนะครับ คนไทยหายไปคนนึงละแต่คือก็คนเข้ามาเรื่อยๆว่ะเออมันก็มีคนมันสลับปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยเอาไปเอามาเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะกว่า Battle Royale เอ้ยไม่ใช่ Battle Royale เยอะกว่าโหมดไอ้นั่นอีกอะไอโหมดโหมดทีมอะไอโหมดทีมมันชื่อโหมดอะไรคอม competitive ใช่ไหมโหมดทีมที่แบบว่าเล่นห้าห้าทำเป็นต่อสู้เหมือนพวก Valorant เหมือนพวกไอเคาน์เตอร์อะว่าโหมดนั้นก็สนุกนะเว้ยแต่ผมไปกดมาดูละคนไม่มีเล่นเลยหมดแล้วนะครับแม่งเหลือเชื่อคนมาเล่นโหมดยากลำบากแบบนี้มากกว่าเออหรือฝรั่งบางคนเขาอยากหาโหมดลำบากลำบากเล่นวะแต่เขาไม่มีให้เล่นไงอย่างคนไทยก็มีให้เล่นอยู่ก็เป็นเซิร์ฟอ่า ซีไง Infest C แต่ถ้าแบบว่าฝรั่งอ่ะอาจจะหาแนวอย่างนี้ไม่มีไงทุกคนอาจจะคิดถึงก็เลยมาโหมดนี้กันคิดว่าโอ้โหเวลสามพันมึงใครเนี่ยเชิญเขาตีนี้เผื่อจะรับมีตี้อยู่แล้วโอ้โหมาพร้อมตี้นะครับเวลสามพันพ่อมึงเฮียคนโหดๆเขามาเล่นโหมดนี้เหรอวะฮัลโหลอันนี้ก็ใช้หกร้อยกว่าร้อยกว่าแล้วกูอ่ะว้ายยี่ห้าสะดุ้งเลยเปิดมาเจอเวลยี่ห้าต้นคริสต์มาสจะมีเป็นกิจกรรม drop เหมือนเซิร์ฟแท้ปะเนี่ยไม่เหมือนเซิร์ฟไทยปะเนี่ย <laughs> เพราะของไทยเรานี่จะมีของ drop นะเรามีของ drop ไหมเนี่ยไม่มีโอ้ตายละมีไว้เฉยไม่มีของ drop โหเดินเหมือนไก่เลยคือน้ำวิ่งมันจะไม่ขึ้นเลยทุกคนน้ำวิ่งขึ้นช้าจัดโอ้แล้วฟันผีนี่ของ drop เอาไปมานี่ยากกว่าเซิร์ฟที่เราเล่นทั่วไปนะแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟของไทยอะเอาง่ายนะครับโอ้แม่งยากจริงยากจริงขอปืนดีๆสักกระบอกได้ไหมพวกทรงพวกซิกไอเอ็มไออันนี้เก็บไว้ดีกว่าเพราะว่าเผื่อไปลงเซตอื่นนะครับตอนนี้คือได้คิดแล้วก็เอาข้างหน้ามาของไม่มีเลยดูดิวันนี้จะจะมีคำว่าของฟูไหมวันนี้ฟาร์มทั้งวันเนี่ยไอ้ทั้งคลิปเนี่ยจะมีของฟูให้ผมไหมติดไม้ติดมือมาเรารู้รถเพราะรถจะมียา drop นี่ไงล่ะรถมียา drop จริงๆนะฮะโอเคไว้กล้องส่องทางไกลเนี่ยทิ้งไปซะเปลืองนะครับไม่ใช้หรอกหมวกโอ้โหมึงจะวอเรียกใครนะฮัลโหลไอ้เสียงวอคุ้นๆเสียงวอเหมือนไอ้ดอบเลย <laughs> มามาใส่รถตำรวจนะครับเยี่ยมมากผมต้องไล่เก็บของสังฆทานไว้ก่อนตอนนี้คือกระเป๋าไม่มีอ่ะเก็บของเผื่อไว้ใช้คลิปอื่นเผื่อผมผมแตกเจอคนยิงเงี้ยหรือหรือเจอผีเล่นบอสเล่นอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปฟาร์มตึกดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าตึกนี่น่าจะมีของหาง่ายกว่าไอ้ตึกใหญ่ไอ้นั่นอะไอ้บ้านที่ฟาร์มยากมากเลยแต่ประเด็นคือถ้าผมย้ายเมืองนี่คือต้องเดินวิธีเดียวเลยป่ะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ารถมันจะ drop มันสัตว์เลยรถมันจะ drop ยาก drop ง่ายแค่ไหนไงทุกคน ถ้าเมืองผมรถอยู่ไหนวะรถ จุด drop รถ ไม่มีบอกไหมหรือไม่มี มีถ้าเป็นคลาสสิกมันต้องมีรถ drop สิวะเออ แต่ใน map ไม่มีจุดบอกรถ drop โอเคก็ต้องหาเองครับ นึกว่าปกติจะมีเห็นไหมสัญลักษณ์มันแบบว่าเต็มไปหมดเลยอะว่ามีอะไร drop บ้างตรงไหน แต่ไม่มีบอกจุดรถ drop นะครับของครับโอ้โหเห็นแล้วคิดถึงจัดโอ้ยปืนหลักอีกปืนนึง ว่านะ มาวิชั่น ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ได้ปืน คูเกอร์มานะอาจารย์เกอร์อาจารย์เกอร์คูเกอร์เกอร์ สอง เอ็กซ์ นะครับ มาละ กูไม่ต้องลำบากอีกต่อไปเพราะกูได้กระเป๋ามาแล้วกัน medium นะครับไม่ใช่ medium ดิเป๋าใหญ่เป๋า large ครับ คุณโอ้โหกล้องเฮ้ย ของไม่มีให้พี่เก็บกล้องเหรอไม่ไหวว่ะอนาคอนด้าเก็บไว้ครับเผื่อเจอบอสครับเฮ้ยหมวกเปเล่เปเล่ หมวกเปเล่เปเล่ อัพยศว่ะอยู่ๆจะได้หมวกเปเล่ยศดาวนะครับ ปึ๊บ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 โอ้โหไอ้ที่แท่งไฟล่อผีมัน drop เยอะไปวะถามจริง แต่ไอ้ผู้เยอะมันเข้ามาแล้วเข้ามาออก มันเข้ามาทำอะไรกันวะทุกคน เฮ้ยปืนพกมันเริ่มเยอะว่ะแต่ผมขอมองมองเมินมองข้ามนะปืนพกเริ่มเริ่มไม่อยากเก็บแล้วคือแบบ สิ้นเปลืองอ่ะ ขอไม่เก็บได้ไหม เก็บไว้ก่อนก็ได้ว่าแบบว่ารอมันล้นค่อยทิ้งนะครับ อุ้ยกระสุนคูเกอร์ ไม่เก็บได้ไงอ่ะมีคูเกอร์อยู่ วิ่งจะลำบากมากเลยวิ่งไม่ออกต้องไปครับวิ่งก่อนนะทุกคน เฮีย อุ้ยเกาะเกาะเกาะตัวแรกมาแล้วครับ medium medium armory นะครับเกาะกลาง แต่ยานี่ยังไม่ได้ใหญ่กว่า painkiller นะ ต้องรอคอยกันต่อไปว่าของดีๆชิ้นแรกจะมาเมื่อไหร่นะครับมาเมื่อไหร่ไม่รู้โอ้ซองดอกมอสเบิร์ก จอดหน้าจอดจาเลยครับมอสเบิร์ก เจ๋ววะ คือเดินเดินฟาร์มเหมือนไก่นะแล้วก็ไก่จริงก็ก็ไก่จริงแหละแต่คือหมายถึงว่ามันต้องเดินเพราะว่ามันไม่ไหวจริงคือ น้ำวิ่งขอแบบอยากวิ่งแบบจุใจอะต้องชาร์จก่อน โอเค กูจะลำบากโดดทำไมเนี่ยในเมื่อมันมีทางลัด <laughs> กูทำไปทำไม กล้องนะโอ้ scope scope ไว้ก่อนเลย ไม่มีช่องพอให้ scope เก็บนะครับให้เก็บ scope ให้ scope เก็บเพี้ยอะไรเรา คลิปนี้ผมว่าได้อยู่ในเมืองนี้แหละแต่คลิปหน้าค่อยไปหาไปเมืองอื่นนะทุกคน ค่อยไปเดินทางอย่างรักลำบากต่อรักรักลำบากยากลำบากอะลิ้นพันนะ ใครมีอะไรแนะนำก็บอกได้นะครับหมดนี้ เผื่อจะมี trick อะไรเล็กๆน้อยๆอุ้ยกระเป๋า upsize อลิสแพ็กนะครับมาแล้วจ้า upsize เปล่าจ้า รอดู skin นี้ผมมี skin ใหม่มาหรือเปล่าวะ skin ใหม่ไม่มีเพราะว่าผมเปิด skin มาไอ้กล่องไอ้ drop อะ ยังไม่มีกระเป๋า drop เลยกระเป๋านี้ เฮ้ย คูเกอร์เออหรือว่าแม็กที่กูได้เมื่อกี้แม็กคูเกอร์เนี่ย แม่งเป็นแม็กคูเกอร์พกวะ ไม่ใช่เป็น Kruger นี่แหละถูกแล้วนะครับ เออลืมไปว่า Kruger มีสองแบบ มันมี Kruger พกกับ Kruger ไอใหญ่อุ้ย siren ที่ต้องเก็บอะของมันนิดนึงว่ะต้องเก็บไว้นิดนึงอันนี้ของดีว่ะ ใส่ Kruger ได้ไหม siren ได้นะครับโอเคถือถือ Kruger ดีกว่าเผื่อเจอคนนะฮะ อุ้ย นึกว่ายาดีเอ็ก แต่สุด painkiller นี่จะเป็นยา อเนกประสงค์ประโยชน์เยอะสุดละเพราะว่ามันหาง่ายนะครับ อะไรอะกล้องเหรอ Uzi นะครับ mini Uzi อีกแล้ว แต่แปลกนะคนสงสัยเหมือนผมว่าทำไม Uzi มี Uzi mini แต่ไม่มี Uzi ใหญ่นะใช่ไหม ทำไมเขาไม่ทำมันวะ ของดีนะเว้ยใน dev อะอุ้ยมาอีกแล้วนี่จะดีเหมือนกันมี skin ไหมเอ่ยไม่มีแต่ Kruger mini Kruger mini นี่มันมัน มันกากกว่า Kruger นี่เหรอ อืม ดูความแรงเนี่ยยี่สิบสอง มันต่างกันตรงไหนอะ recoil อันนี้น้อยกว่า แล้วเอาที่ว่านี่มี skin ไม่ใช่หรอกอยากเล่นเพราะมี skin ลูกซอง ลูกซองฟ้านี่มันมันช่วยเลยวะ เออ มีคนทักทายมาแหละ ไคบี้หกเก้าอะไรวะมันคุยกับใครอะภาษาอะไรอะ วันนี้ฟาร์มตึกเดียวไม่หมดเลยถ้าเป็นเซิร์ฟเรานี่เอ้ยถ้าเป็นแบบว่า skill มีฟาร์มแป๊บเดียวอะ อี พี เต็มอะ อันนี้ไม่มี อี พี นะครับนี่ตอนนี้เก็บหมดละไอที่แบบว่าเป็นของของใช้เก็บหมดตอนเนี้ย พีไนตี้โอ้โหน่าจะดูดูดีสุดละในคลิปนี้กูใส่เลย นี่น่าจะดูดีสุดละถ้าเจอคนก็คือ ถ้าผมคุยภาษาอะไรวะคนอย่างที่บอกแหละว่าจะเป็นพวกต่างชาติที่แบบว่า ใครเล่นแนวแบบ survival แบบฟาร์มยากเหมือนแต่ก่อนแต่เขาหาไม่ได้ไงเขาก็เลยมาเล่นหมดนี่กัน ส่วนผมหาได้แต่อยากจะมาลองเฉยๆเพราะว่าพี่เขาเล่นกันไงนะครับอยากมาลอง เป็นกันไป มันพอพอมันวิ่งได้ไม่เต็มที่ผมผมก็ไม่อยากเข้าทุกห้องอ่ะเข้าใจปะคือแบบว่าเข้าใจ feel ผมไหมแบบ เฮ้ยมันวิ่งแบบ กูวิ่งกูต้องพักต้องเดินอ่ะนะครับ โห อย่างที่บอกว่าสคริปต์นี้ต้องไปหาอัพสาย stamina อย่างรวดเร็วและร้อนแรงนะอัพ stamina ธนูเอามาทำไมพันผือนี่พันผือไม่เอาหรอก โอเคน่าจะหมดตรงนี้นะครับเสร็จตรงนี้คือต้องไปฟาร์มอีกที่หนึ่งก็คือ มันคือตรงไหนวะไอ ตึกใหญ่นะครับ ยาเขียว ถ้าเอาตามความจริงอะหมดเนี้ยมันจะไม่ drop ดี เอ็กซ์ นะครับถ้าเป็นแบบว่าถ้าตามหลักของเซิร์ฟแท้เซิร์ฟเวอร์นะของเราอ่ะมันจะไม่ drop ดี เอ็กซ์ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มี drop มาทางนั้นอะ ถ้าเต็มที่คือเป็น killer นะครับดีสุด ก็ต้องลองดูกันต่อไปแต่แมท med kit เนี่ยผมจะไม่ได้ว่า med kit เฉยเลย med kit ที่มันมี drop ปะวะเซิร์ฟเราที่เราเล่นนะทุกคนมันมี drop กันไหมวะจะไม่ได้วะ แต่จำได้ว่าแน่ๆคือ วี เอส อะไม่มีแน่นอนครับอุ้ย Mosin Mosin มี sniper ไล่สัตว์ มี skin ด้วยแค่นั้นแหละ พอมีดาบเจไดแล้วแม่งดูดูล้ำล้ำเหลือดูล้ำอนาคตว่ะเฟี้ยวว่ะ นี่ไงแอนตี้บอดี้มาแล้วนี้ เสียงผีมาข้างๆไหมลองตีตรงไทยไปดิอีนันซี่ เออตีไปเลยไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ด ไอ้ดำ ใครไม่รู้กูตีหมดอะนะเอาแต่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่ก็นั่นแหละเดี๋ยวอาจจะไปหามัน <laughs> อุ้ย ยานี่มีเยอะนะแต่เป็นยากี่ดินะเป็นยากี่ เฮีย แต่ อี พี ผมว่าคลิปนี้ผมไม่น่า อี พี ไม่น่าคืบเพราะว่า ไม่มีของนั้น ไม่ไม่มีบอสให้ฟาร์มแล้วก็ผีมันก็ มันก็ไม่ได้เยอะอะผมไม่รักกระจุกกระจุกอะนะครับ นี่ฆ่ากี่ตัวเนี่ยไม่น่าถึงยี่สิบตัวแค่นั้นหรือถึงแล้ววะ ไปทุกคนเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้เสร็จผมปิดคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวผมไว้คลิปหน้าค่อยไปหามือใหญ่ฟาร์ม อี พี ดีกว่า ตอนนี้คือมัน ลำบากเหลือเกินอะทุกคนน้ำวิ่งไม่มีอะ อยากจับ stamina ให้เต็มจริงๆไม่ต้องขอปั๊มยงปั๊มยาเต็มหรอกตอนนี้ขอวิ่งกันดีกว่าวะ พอมาฟาร์มใหม่อย่างนี้แล้วรู้สึกว่าจำเป็นมากเลยยิ่งแบบหารถไม่ได้อย่างนี้ยิ่งจำเป็นมากๆนะฮะ เราเล่นคนเดียวได้ไงประเด็น ถ้าอย่างสมัยเซิร์ฟอินเฟสซีเปิดผมเล่นกับเพื่อนผมไงก็เออเจอแล้วก็ช่วยกันหารถผัดกันหารถไง เจอก็ไปขับไปส่งกันเออแม่งเอ้ยอันนี้ก็หาคนเดียว แล้วแถวเมืองโซนนี้ก็ไม่รู้ได้ว่าจุด drop ตรงไหนนะ ถ้าเต็มที่มันก็จะ drop หน้าเมืองนะตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ผมเข้ามาตรงเนี้ยแถวเลขหนึ่งอ่ะ ก่อนถึงเลขหนึ่งหน้าเมืองเลยใกล้ๆ ถ้าตามปกติอะนะ Energy Drink ปึ๊บโอ้โห กิน Energy Drink ไม่คุ้มเลยขึ้นมาโคตรน้อยเจอบอสแล้วฮะโอเค คลิปนี้ได้มาซีเลงบอสนะครับเอาตัวรอดกระสุนน่าจะพอแล้วล่ะแต่ผมเตรียมของไว้พร้อมนะครับ ใจพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะครับ เดี๋ยวขอขอฟาร์มวันนี้สักที่หนึ่งสรุปคือมีบอสนะครับ เมื่อกี้ผีไม่ใช่คนใช่ไหมเห็นวิ่งเร็วๆเมื่อกี้แป๊บๆดำๆ โอเค ผีไล่ผมนะนึกว่าคน ไฟฉาย เกาะนี่มาเพื่อเกาะนะครับเนี่ย เกาะทรายนี่เจ๋งแจ๋ว มีคืออย่างนั้นคือคิดว่าได้ยิงบอสแน่ๆแล้วครับหนึ่งตัว มันบังเอิญมาเข้าตาพอดีดิไอ้หนุ่ม จะรอดอยู่แล้วชีวิตนี้ พอเห็นเหมือนฟอร์ตี้แล้วคิดถึง เอ็ม ซี อี เอ็กซ์ ป่ะ ถ้าใครจำได้คลิปเก่าๆของเขาอะ <laughs> ที่เขาฟาร์มมึงเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วโดนเกรียนอะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่ง drop STANAG ให้กู อะไรอะ อ๋อที่เล่นสกี แม่ง drop ให้กูนะแม็ก STANAG แต่ปืนไม่ drop อะ drop มาทำไมแม็กอะ สัตว์เลย ให้ทุกอย่างยกเว้นปืน นี่ยังไม่เจอปืนตระกูล STANAG อะนะหรือปืนดีๆที่เป็นกลที่แบบว่าเป็นกลหลักอะอะเพราะเราเจอแต่กลเบานะแล้วก็ปืน snipe หลัก snipe ปลอม เออแต่ผมไม่รู้ว่าโหมดนี้มันจะมี snipe drop หรือเปล่านะครับถ้าตามหลักคือมันน่าจะต้องไม่มี drop นะ แต่เป็นเซิร์ฟแท้ที่เราเล่นปกติบางทีเราเปิดกล่องไอ้กล่องไม้ มันก็มีโอกาส drop snipe นะครับ เพราะเราไม่รู้เซิร์ฟนี้จะมีกล่องมงกล่องไม้ให้ฟาร์มให้ drop เหมือนหรือเปล่านะฮะ กล่องไม้ได้ snipe ปึ๊บ เอาหมดอะไรเอาผีเอาหมด อี พี นะครับ โอ้เราวิ่งไม่ออก กูเหนื่อยว่ะ ฮันเหนื่อยเบ่เฮ้ย วิ่งกำเดียวก็พักวิ่งกำเดียวก็พักกันทุกคน ชั้นที่ไม่มีของเลยชั้นลอย ไม่มีของเลยเมื่อกี้ อันนั้นก็ดอกเบเล่ เดี๋ยวว่าไปทางขวาแล้วผมก็ไปยิงบอสเลยดีกว่าว่าทางซ้ายมือนี่ขี้เกียจแล้วนะเฮ้ยมีเขาตีผมคนนึง มันฟาร์มอยู่เมืองบาวเดอร์ซิตี้นี่เมืองน้ำนะครับ กล้องเนี่ย ยัดแหม่ม พอกูบอกกูจะไม่ไปทางไหนอะไม่มีของดีตลอดเลยกูต้องไป ว่าจะไปยิงเสร็จไปยิงบอสสักหน่อยนะครับดูดิกล่อง drop อะไรสไลด์ไหมจบๆไป ไอ้เหี้ยดวงยิงซัวอยู่ถ้าถ้าถ้า drop สไลด์เมืองนี้คือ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 สุดเกินอะโอเคสไลด์ตัวสีฟ้านะครับเกาะเหี้ย เฮ้ยผมไม่มี skin ไมค์กอฟเลยวะไม่มีเลย ปืนพกเนี่ยเฮ้ยอันนี้มี skin แต่ไม่ใส่วะเนี่ยไม่มีนะครับ มาทุกคน ของ drop น้อยมาก เชี่ย ถึงแล้วนะครับยิงบอส อ่า จะยิงบอส ยืนตรงไหนยิงดีวะผมต้องหาที่เล่นกันอะบังเกอร์ไม่มีผมปีนขึ้นนี่ไม่ได้นะไม่มีบังเกอร์นะครับ เดี๋ยวขอรอนะว่าตรงนี้ ขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นถ้าขึ้นได้นะผมจะยิงล่อนมาแล้วก็ขึ้นรถนี้ยิงนะครับ คิดว่าน่าจะได้นะเพราะนิวซีมันสามารถกระโดดขึ้นตัววีได้นะ ขึ้นข้างหน้าปะวะ กูจำไม่ค่อยได้ด้วย เอาได้โถเล็กน้อยนะครับ มาทุกคนถึงเวลานะครับ เราทำการซีเลงผีนะทุกคน แต่ถ้ายิงมาปุ๊บนี่ น่าจะมาทั้งเมืองนะผีลงผีเล็กที่อยู่ใกล้ๆไม่ทั้งเมือง ใกล้ๆแถวนี้ พ่อมึงกระดอกกระสุนกูชิ้นเดียว กูจะบ้านะ ทิ้งไปนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวกูไล่กระสุนปืนเลยกูเรียงก่อนอ่ะ ไล่เลยเนี่ยกระสุนเยอะๆเนี่ยเนี่ยไล่เลยเนี่ย เอาทุกคนตัวแรกนะครับบอสตัวแรกในชีวิตนี้ในเซิร์ฟ Survival นะครับ NewZ Survival ฮะ แป๊บนึง กูชักไม่มั่นใจกับตัวเองละ มันไม่เหมือน NewZ เซิร์ฟแท้พอทุกปืนที่ drop กระสุนไม่เต็มกูลืมไปเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นอย่างนี้นะบางกระบอกไม่มีปืนไม่มีกระสุนให้ ชิบหายนะงานงอก กูนับดิ กูมีหกละ หกบวกยี่สิบเจ็ดเท่าไหร่ สามสิบสอง บวกเก้า สี่สิบเอ็ด หกหก สี่สิบเจ็ด บวกแปด ห้าสิบห้าใช่ไหมเออ โอ้โห ยึดแหม่มนะ ยึดแหม่มเป็นเรื่องละ สงสัยกูต้องได้ดิดละกระสุนไม่พอท่านผู้ชม ลืมไปลืมไปเลยว่าเคยมีคราบเออ มึงกะว่าจะมาซีเลงบอสจะมาซูลิง ยึดแหม่ม กระสุนไม่พอ ไอ้เหี้ยโคตรยากกูบอกเลยว่าโคตรยาก เฮ้ย ทำไงดีท่านอย่างเงี้ยทำไงดีครับท่าน ฮัลโหลครับจ่ายอยู่เลยครับเนี่ย ดูซองก็มีแค่สองเม็ด โอ้ ไม่พอทุกคนรวมหมดยังไงไม่พอเพราะว่ากระสุนบางกระปืนบางปืนอย่างปืนพกอะ บางทีสิบนัดพกอะอาจจะไม่เช่าสิบนัด STANAG นะเพราะว่ายิงบอสปกติเนี่ยเราจะเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยกระสุน STANAG ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเป็นปืนอื่นเนี่ยปืนตระกูลอากาศเนี่ยอาจจะเบากว่านะครับก็คือต้องเผื่อกระสุนอีกอะเพราะก็คือ ไม่น่าพอ คลิปนี้ก็น่าจะปิดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่า ถ้าไม่ปิดนี่คลิปนี้น่าจะโดนบอสปิดปิดฉากนะครับน่าจะตายหาตายหงแบบโดนซีเลง พร้อมโดนซูลิงนะครับ โอ้โห มาทำกูเกินไปว่ะคือแบบ ไม่มีของนะทุกคน ผมใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ โอ้โหจบละอุตส่าห์เจอบอส โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมคงขอจากไปแต่เพียงนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยครับไว้คลิปหน้ามากันใหม่ซึ่งเดี๋ยวจะไป up skill ดีกว่าเออโอเคกลับไปคลิปเดี๋ยวขออนุญาตออกไป up skill นิดนึงแล้วกันนะครับรู้สึกว่า ลำบากยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะครับ ลืมไปเลยคือเราฟาร์มเราชินกับการที่แบบว่าฟาร์มกระสุนแล้วมันเต็มไงใช่ไหมเออเล่น NewZ บ่อยก็อย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าที่บอก <laughs> เพราะปกติ NewZ นี่เก็บกระสุนปืนเก็บปืนมานี่กระสุนเต็มทุกกระบอกนะเต็มแอดเต็มแอดเต็มแอดนะครับ แต่พอมาเซิร์ฟนี้ก็นั่นแหละฮะ กระสุนมันไม่เต็มให้ครับก็มันก็เหมือนเซิร์ฟแท้เราเซิร์ฟซีเราอะไรนะครับที่กระสุนจะสุ่มมาให้นะครับ โหเดี๋ยวเขาดูดิ skill ดู skill เลยเอา skill สาย stamina น้ำวิ่งอยู่ไหนน้ำวิ่ง น้ำวิ่งอยู่ไหนเอ่ยน้ำวิ่ง มันเป็นหลอดอันนี้ความหิว stamina อยู่โซนขวาได้ปะ stamina มาแล้วทุกคนเออ ไม่อัพนานแล้วคือไม่ใช่อะไร รูปร่างของ NewZ skill มันนะครับมันไม่เหมือนเซิร์ฟของเราเลยครับเลยมองยากเลยฮะเอ้ย ผมว่านะ น่าจะอยู่โซน stamina นี่แหละ stamina เจอแล้วครับแม่งเอ้ยไปทุกคน โอ้ยเหมือนอัพเหมือนอัพได้เยอะอะ อืมเอาให้ถึง stamina สักอันหนึ่งโอเค นะครับแล้วก็ปั๊มยาสักนิดนึงโอเค ตึ๊บๆอีกนิดนึงไม่พอละ พอเอาเลยวะทุกคนร้อยกว่า ไม่พอเลยทุกคนโอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับได้มาขั้นหนึ่งโอเคไว้ไปต่อต่อคลิปหน้าทุกคนมาดูว่าต่อต่อไปเนี่ยผมเนี่ยจะเต็มเมื่อไหร่นะครับ <laughs> อี พี แล้วไม่ไม่ใช่สมองสมองเมื่อเต็มอยู่แล้วโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยครับไปละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย